สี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 เมื่อไหร่ช่อง PDragonFly จะหยิบเรามาเล่นอีกครั้งกันนะ คราวที่แล้วเฉิดฉายไปน่ะ ได้แค่ สามสี่ เกมเอง เอ๊ะ หรือว่า สองสาม เกม จะว่าไปเขาก็เล่นเราน้อยเหมือนกันนะเนี่ยออกช่องน่ะ ที่หลังไมค์นะเล่นเพียบเลย เอาแม่สีลืมแล้วเหรอวันนี้เรามีนัดกันนะ หา ก็วันนี้เรามีนัดเล่นเธอไง อ๋อจริงด้วยลืมไปซะสนิทเลย อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Identity ไฟว์ นั่นเอง วู้ ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาเล่น Geisha หรือมิชิโกะใน skin นกกระเรียนมงกุฎแดงอีกเช่นเคย ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราเล่นของหญิงขอฝนไปเนาะ แต่ skin เนี้ยไม่ได้เล่นนานมากเป็นเดือนเลยทุกคน โอเค ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยวู้ โอเค ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าตานี้ผมเล่นในโทรศัพท์ ภาพมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าเล่นในคอมเนาะ แต่อรรถรสเท่าเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยกับแมปนครไม่เคยหลับไหล ว่าแต่ทำไมสีดูแก่จังล่ะเนี่ย สีลืมปรับกราฟิกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้อทำไมผมมันดูแก่ๆฮะไหนดูกราฟิกสินั่นไง ปรับผิดต้องเป็นปรับสูง เออ นั่นแหละกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว ไหนดูซิเกิดตรงกลางมีคนแน่นอน เพื่อนเขาส่งสัญญาณบอกเราด้วยเนาะว่าเขาเกิดตรงไหนข้างเลี้ยวขวาไม่มีต้องเลี้ยวซ้ายแล้วล่ะ บนบ้านมีแน่นอนคนนึงน่ะแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าใคร เดินมาตรงนี้ อ้าว คุณลูก้า ลูก้าลูกมาทำอะไรลูกตัวปั่นไม่ใช่เหรอไปปั่นสิ เอาก็เธอมาไล่ฉันก่อนทำไมเล่า เอาก็ทำไมไล่เธอจะให้ไล่ใครล่ะเธอมันตัวปั่นนี่ เอาแล้วก็ให้ฉันไปปั่น เออขอโทษนะจ๊ะฉันอารมณ์สองมาตรฐาน อะไรกันเออเออนี่แกช็อตฉันเหรอจ๊ะลูก้า นี่นะโดนหนึ่งทีโอ้ยเราก็โดนเหมือนกัน มานี่เดี๋ยวนี้นะเจ้าลูก้า มาเลยมานี่เดี๋ยวนี้ มาให้ตีก้นซะดีๆ อย่ามายุ่งกับฉัน นี่แน่เอาไม่โดน ว่าวไปหนึ่ง อี เอ เสร็จแล้วก็ปาผีเสื้อไปตี ขนาดปาแค่นี้ยังว่าวเลย เล่นในโทรศัพท์ไม่เก่งจริงๆทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ อาจจะ เอ๊ะ เอ๊ะเซอร์หายไปไหน อ๋อ อยู่นี่ <laughs> ในโทรศัพท์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน เนาะ ก็ให้อภัยกันได้เนาะ ฉันไม่ใช่คนดูซะหน่อยไปอภัยแทนเขา โอเคมานั่งเลย นั่งนิ่งๆตรงนี้ไปเลยนะ ฉันบินส่องก่อนว่ามีคนมาช่วยเธอหรือเปล่า อ้าวลืม <laughs> แต่วันนี้มันเออเออพอดีเพิ่งตื่นทุกคน เพิ่งตื่นเนาะแล้วก็กดมาเล่นเลยมันก็จะเออเออนิดนึงอ่ะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราเฝ้าให้เองมาเดี๋ยวสีเฝ้าให้เองเจ้ากวางน้อย กวางน้อยที่ไหนเราฉันไม่ใช่กวางน้อยฉันฉัน gamekeeper อ้าวเหรอขอโทษที แล้วมีใครไปช่วยนักโทษหรือเปล่าเนี่ยหืม ลูก้าน่ะจะมีใครไปช่วยไหม โอเคเธอเฝ้าได้แล้วนะคนนี้น่าจะตายแน่นอน มีใครไปช่วยคุณหมอไหมเนี่ยอ้าวสมอนสีไหลตุยอีกหนึ่ง แล้วตรงนี้นี่จะยังไงเนี่ยฮะสมอนสีเบอร์สองมาบล็อกให้เพื่อนเหรอจะไม่ตีเธอหรอกนะฉีดน้ำหอมทำไม อีตีข้ามกำแพงเหมือนจะโดนไม่โดนอ้าวลูกะเดินกลับมาทางนี้ทำไม เดินกลับมาทางนี้ก็เสร็จแม่สิมา มาเลย สีจะพาไปนั่งเก้าอี้นุ่มๆมา มานั่งตรงนี้เออนั่งนิ่งๆตรงนี้ไปเลยอย่าดื้อนะเอ้านี่แน่พี่สอนมาทำไมฮะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เพื่อนเพื่อนดึงพี่สอนไปแล้วเพื่อน เอาพี่สอนก็ล้มเหมือนกันนักโทษก็ล้มเหมือนกันเกมนำนอนนอตอนนี้หมอนี่ บินไปแล้วเนาะ นักโทษก็โดนตีแล้วติดท้ายด้วยนี่แน่ตีไปหนึ่งทีเอาสแต็กทุกคนโอ้โหแล้วมันก็ตีเรามาอีก ไม่ใช่ตีสิเขาดูดแม่เหล็กโอ้ย แล้วนี่ก็ตีไปอีกหนึ่งทีมันแม่มดสาวเอาเพื่อนแย่งแต้มอีกไม่เป็นไรโอ้ยจะตีแม่มดสาวอีกทีแม่มดสาวมันก็บ้งก่อนไม่มีบ้งแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีบ้งแล้วเพื่อนเธอก็ไปนั่งเลยมาพี่สอนไปนั่งเดี๋ยวนี้ มาเลยไม่ต้องดิ้นหรอกนะเก้าอี้มันก็อยู่ใกล้แค่นี้จะดิ้นไปเพื่ออะไร มาแล้วนางแพทริเซียน่ะจะไปไหนเดี๋ยวฉันซื้อของก่อนเถอะเดี๋ยวมาคิดบัญชีกันแน่ เอายาเพิ่มความเร็วก่อนผมเคยซื้อยาเพิ่มพลังไปแล้วนะอันนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วเพราะว่าถ้าซื้อยาเพิ่มพลังก่อนเนี่ยเราจะตามซื้อไม่ทันแล้วนี่อะไรนะป๊อกแป๊กพี่สอนนะจะเป็นยังไงก็ช่างฉันขอป๊อกแป๊กก่อนป๊อกแป๊กลูกทำอะไรทำอะไรลูกโอ๊ยตีไม่โดนได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้มันควรจะโดนนะไม่ได้หมุนมุมกล้องไงแล้วนี่แพทริเซียมาโบ้งฉันทำไมเนี่ยฮะฉันไม่ได้จะตีเธอฉันจะตีไอ้ป๊อกแป๊กโอ้โหตีนี้รักกันเก่งแฟมกันเก่ง งั้นเดี๋ยวซื้อไหลตุยมาก่อนเลยมานี่เดี๋ยวนี้ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กจะหนีไปไหน เออโอ้ยตีว่าวจริงๆเลยในโทรศัพท์เนี่ยเมื่อกี้มือลั่นนะทุกคน อ้าวป๊อกแป๊กจะไปไหน สีนั่งรถตู้มาด้วยตามตามลูกมาเลย นั่งรถไฟตามลูกอ่ะเหมือน feel แบบมารับลูกอ่ะแต่ลูกขึ้นรถไฟหนีมาแล้วอ่ะ <laughs> นี่ไงตีไปหนึ่งที นี่ลูกจะหนีไปไหนหนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกนะป๊อกแป๊ก มาให้แม่จับซะดีๆ แล้วนี่ก็เจอรันจวนอีกฉันไม่ต้องการรันจวนฉันต้องการป๊อกแป๊ก ฉันจะจับลูกฉันส่งคฤหาสน์อ่ะ ไม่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 อย่ามาจับป๊อกแป๊กส่งคฤหาสน์เลยป๊อกแป๊กอย่าวิ่งเล่นกับเพื่อนไม่ได้ลูกเรียนเสร็จแล้วก็ต้องกลับคฤหาสน์ไปนะ เออทำไม แม่สีใจร้าย แล้วตรงนั้นมันอะไรกันเนี่ยฮะนัวเนียกระจัดเลย โอ้สปินสกายเชียว เอาเป็นว่าเราหยิบป๊อกแป๊กมาเกิดละกัน เฟสแรกใช่ไหมหนู ยังไม่เคยนั่งเนาะงั้นก็ไปนั่งก่อนเลยนะ ก็แกกเมื่อกี้กินน้ำนะทุกคน เพราะว่า น้ำลายเต็มปากเลยภาคเนี่ย นี่รันจวนอ่ะหลอกน้ำหอมไปได้หนึ่งที แล้วซื้อของก่อนเดี๋ยวเราเจอกันแน่รันจวน กลับมาแล้วเราเจอกัน ซื้อยาเพิ่มพลังมาก่อน เช็ดเลือดไว โอเคมา มาเลยรันจวน มาเน่ มาเน่เดี๋ยวนี้ มาเคลียร์กัน โอ้โห แดดติด ขนาดแดดแค่นี้ยังแดดติดเลย มาเน่ มาเน่ นี่นะ เอ้าตีโดนเฉย เก่าว่าจะหลอกน้ำหอม มา ตีไปอีกหนึ่งที เฮ้ย มันใช้เบิ้ล เฮ้ย คนนี้มันร้าย มันร้าย ใช้เบิ้ล ใช้เบิ้ลเหรอ ใช้เบิ้ลอ่ะ ทำไมตีไม่โดนเมื่อกี้ เอาพุ่งตีดิ ตีติดแล้วก็พุ่งติดแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีใครมาช่วยไหมนะฮึเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นแพทแวบๆนะ แพทเธอมาช่วยเหรอ นั่นไงตรงนั้นน่าจะมาช่วยเพื่อนเหรอ เพิ่งซื้อของเสร็จอย่าซ่าให้มาก เออ เอ๋อ๋อแพทเลือดไม่เต็มทุกคน ว่าแล้วทำไมเขาไม่วิ่งมาช่วย ส่วนกีตานี่ โอ้โห ยิงมาหนึ่งนัดนี่หน้าบอบช้ำมาก มาเลยป๊อกแป๊กมานี่จะหนีแม่ไปไหน โอ้โห ตีว่าวไปหนึ่งทีพร้อมกับทีโดนตี ตีโดนทีต่อไป เอาแล้วนี่ทำอะไรเนี่ยฮะ เกมคีปเปอร์จะกวาง ฉันแค่ฮุกพลาดอะ <laughs> ไม่ต้องมาเลยจะแย่งป๊อกแป๊กใช่ไหมไม่ได้นี่ลูกฉันฉันจัดการเอง ไม่ต้องมายุ่ง อ่า แล้วก็นี่ ปานผีเสื้อ อ่า ลงมาไม่เจอใคร ตอนนี้เราหาเครื่องสั่นๆไปก่อนทุกคนไม่เห็นใครเนาะไม่เห็นรอยใครที่จะมาช่วยปอกแป๊กได้เลย เพราะว่าต่างคนต่างเจ็บมีน้ำหอมคนเดียวไม่เจ็บ แล้วเราก็เห็นเขาด้วยนะประเด็น มานี่เลยอ่ะเอ๊ะติดอะไรหัวโขกอากาศเหรอ และนี่แพทริเซียเมื่อกี้ฉันเห็นเธอนะเธอจะไปไหนไม่ทราบเธอจะหนีฉันไปไหนเอา ปาบินเซอร์ฟรีโอ้โห แพทเธอจะไปไหนใช้ดอบลินฮิลเสร็จแล้วสินะตีไปหนึ่งทีมานี่มาให้ฉันซ้ำอีกทีนึงเอ๊ะเอ๋โบ้งฉันอีกแล้วเหรอนี่เธอโบ้งฉันเป็นตัวโบ้งเลยนะ นี่เอ๋ มีโบ้งอีกแล้วเหรอสงสัยฉันเจอเธอบ่อยเธอก็เลยมีโบ้งมีน้ำหอมอีกโอ้โหลายมากนะเล่นของเยอะนะแกเนี่ยแกเล่นของเยอะไปแล้วแกชักจะรวย ตอนนี้หาเครื่องสั่นก่อนทุกคนไม่มีเครื่องสั่นโอเคงั้นไล่แพทต่อได้แพทมานี่เดี๋ยวนี้นะ ตีไปหนึ่งเอ้ยหลอกน้ำหอมทันนี่แน่อุ้ยมันมันกลับได้เออนั่นแหละ เฮ้ยมันซื้อแฉลงแล้วอะคนนี้แน่เลยคนนี้เมื่อกี้ ออกจากตู้โทรศัพท์มาเมื่อกี้เองกันทางลับเอาไว้เพื่อนโอเคฉันก็กันทางลับอยู่เนี่ย กันทางลับกับเพียสิฉันเห็นทางลับอยู่ตรงเนี้ยแล้วเธอไปไหนอ๋อขอโทษนะจ๊ะฉันสับสนเรื่องทางลับนิดหน่อยว่าแต่จำไม่ได้เมื่อกี้เห็นท่อเห็นท่อตรงไหนจำไม่ได้ตอนนั้นเห็นน่ะอ๋อเพื่อนวางกับดักตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้แหละเออใช่ตรงนี้จริงๆด้วยแล้วได้ยายเมลลี่เธอเธอยิงปืนใส่ฉันรอบหนึ่ง นี่คือรอบที่สองนะที่เธอยิงฉันน่ะฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่แน่แน่ เธอต้องมาหาฉันเอ๊ะว่าแต่หายไปไหนแล้วอะโอ้โห เดอระดับขั้นสุด เอาแล้วนี่กวางมาทำไมอ๋อฉันแค่เดินผิดทางน่ะ เดินผิดทางก็บอกกันเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอะ แดดติดอีกแหละ ตอนนี้มันช่วงเอ๋อจริงๆมึงตื่นเนี่ยตอนนี้หาก่อนทุกคนหาเครื่องสั่นก่อนอะซื้อยาเผาผลาญกับยาฟื้นฟูมาซื้อครบแพ็คเลย อืมเซอร์อยู่ตรงไหนบ้างทุกคนก็ไม่รู้เนาะหาเครื่องสั่นก็ไม่เจอเลยมีเครื่องสั่น เมื่อกี้น่าจะเป็นยายเมลลี่นะที่มีเพราะว่า ยายแพทริเซียกับ หมอเนี่ยสมอสีก็ไม่มีเนาะ ต้องเป็นยายเมลลี่นั่นแหละ แล้วยายสมอสีมาทำอะไรหืมมาทำอะไรมาทำอะอ้าว นี่แน่ตีไปหนึ่งทีเธออย่าคิดว่าเธอจะรอดนะเธอ สมอ ที่เธอยิงฉันอีกแล้วเหรอฉันโดนสามนัดแล้วนะเกมเนี้ย ฉันจะโดนตลอดไปไม่ได้สิมันต้องมีตาที่ฉันไม่โดนบ้างแล้วนี่สมอนสีเธอทำอะไรของเธออะ พลาดอีกแล้ว พลาดอีกแล้ว นี่ PDragonFly เธอทำฉันพลาดหลายทีแล้วนะ ขอโทษนะสี นี่เธอทำฉันขายหน้าหมดเลยน่ะสีอุตส่าห์ได้กลับมาเฉิดฉายสักที เธอน่ะทำไมทำอย่างนี้นะฮะ ขอโทษขอโทษฉันขอโทษให้ขอโทษล้านครั้งเลยก็ได้เธอตัว main ฉันอย่าโกรธกันเลยนะก็ได้ในฐานะที่ฉันเป็น main แทนแมรี่นะ และนี่สีไม่เป็น main เธอตอนไหนแล้วเนี่ยไหนบอกว่าเป็น main ฉันไง เอ้ยฉันเป็น main สีตั้งนานแล้วเธอไม่รู้หรอกเหรอโอ้โห ไหนเต้นรำดิ เต้นรำเออ มันทักเต้นรำแบบว่างมากเลย กันหลุมนี่ว่างมากเลยเพื่อนมาช่วยกันหน่อยตรงนี้มีหลายคนเลยเอาเพื่อนเรียกเหรออยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลยเพื่อนพลาดแล้วไม่เห็นมีคนหรือเขาบอกว่าหูขึ้นให้มาช่วยกัน โอเคเพื่อนวางกับดักตรงแบบตู้โทรศัพท์แล้วก็ตรงไม้ด้วยเนาะ มา ลอยขึ้นไปสู่ฟากฟ้าแล้วก็พุ่งไปหาผีเสื้อที่ปาไว้แล้วจากนั้นก็เดินไปหาคน เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคนแน่ๆเจอแล้วหนึ่งคนแน่ๆตู้โทรศัพท์อยู่ตรงนี้เหรอ ตีเธอไปหนึ่งทีเลยนะเอ๊ะซื้ออะไรมาเธอซื้ออะไรมาหึสมาคมจะลงท่อในประเทศ โอ้ยหน่อยแน่สมาคมมุดท่อแห่งประเทศไทยไม่ใช่มุดท่อลงท่อสินี่เธอยิงฉันรอบที่สี่แล้วนะ ไม่ใช่สิฉันโดนปืนยิงรอบที่สี่มากกว่าไม่ใช่เธอยิงเธอยิงฉันสองรอบส่วนยายเมลลี่ก็ยิงฉันสองรอบมานี่เลยไปนั่งเก้าอี้นุ่มๆขอจับนั่งหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เซอร์มันชอบยอมแพ้เนอะไม่รู้เป็นอะไร อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ